สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมจารึกวัดสระกำแพงใหญ่ หรือว่าจารึกปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับ นี่แหละครับก็คือความงามของปราสาทสระกำแพงใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมจารึกกันนะครับ นี่แหละครับก็คือปราสาทสระกำแพงใหญ่ หรือว่าปราสาทหินโบราณนะครับ วันนี้นอกจากจะพาทุกท่านมาชมความงามของปราสาทแล้ว จะพาทุกท่านมารู้จักกับศิลาจารึกนะครับ หรือว่าจารึกปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมก็คือจารึกปราสาทหินนะครับ เดี๋ยวความหมายจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาชม ตรงตัวปราสาทก่อนนะครับ นี่คือปราสาทสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นปราสาทที่สวยงามมากๆนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาดูจารึกกันต่อนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือจารึกนะครับ เป็นจารึกของปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษก็มีมากมายเลยนะครับที่จารึกไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูคำแปลนะครับ ผมจะมาอ่านคำแปลให้ทุกท่านฟังนะครับ นี่คือจารึกวัดสระกำแพงใหญ่หรือว่าศิลาจารึกปราสาทสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับปีที่พบนะครับ ก็พบในพศสองพันห้าร้อยสิบสอง นี่เองนะครับ สถานที่พบนะครับก็คือซุ้มประตูกำแพงศาสนสถานวัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็คือซุ้มประตูนะครับที่พบก็คือจะเป็นซุ้มประตูตรงนี้นะครับ สถานที่พบก็อยู่ในซุ้มประตูของวัดสระปราสาทสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนี่เองนะครับ จารึกบรรทัดที่หนึ่งนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับจารึกจารึกบันทึกนะครับที่บันทึกไว้บรรทัดที่หนึ่งบอกมหาศักราช เก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งตรงกับพศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ โอ้โห มาหลายพันปีเลยนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับศิลาจารึกนี้นะครับ ซึ่งตรงกับพศนะครับพศที่ที่จารึกไว้นะครับ บอกว่าพศอาบอกศักราช เก้าหกสี่ ก็คือซึ่งซึ่งตรงกับพศสองพันเออขออภัยพอตรงกับพศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ นี่ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พศที่จารึกก็คือพศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับสำหรับเรื่องราวในจารึกนะครับ ได้กล่าวถึงพระพระกำ พระกำมะเตงนะครับกำกำมระเตงนะครับได้กล่าวถึงพระกำมระเตงอันศิวธาตุคุณโทษ พระสภา แห่งกำ กำมระเตง ผมอ่านไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะครับขออภัยถ้าอ่านกำมระเตงชคตศรีพฤทเทสวนร่วมกับพระกำมระเตงอันคนอื่นๆซื้อที่ดินอุทิศถวายแด่กำมระเตงชคตศรีพฤทเทสวนและได้ซื้อของแก่บุคคลบางคนอีกด้วยนอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงการถวายทาสให้ทำหน้าที่แต่ละปักและกล่าวถึงทรัพย์สินที่ใช้แลกเปลี่ยนในการซื้อเช่นวัวทองคำและ ภาชนะต่างๆเป็นต้นนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือคำแปลนะครับคำแปลจาก ศิลาจารึกแห่งนี้นะครับมี ท่านผู้รู้ได้แปลไว้นะครับ คำแปลเรื่องราวที่จารึกไว้นะครับได้กล่าวถึงพระกัมมระเตงนะครับพระกัมมระเตงอันศิวธาตุคุณโทษ พระสภาแห่งกัมมระเตงคตชคตศรีพุทเทศวนนะครับร่วมกับกัมมระเตงคนอื่นๆซื้อที่ดินอุทิศถวายแด่ กัมมระเตงชคตศรีพุทเทศวน และได้ซื้อสิ่งของให้แก่บุคคลบางคนอีกด้วยนะครับนี่ครับศิลาจารึกแห่งนี้ได้จารึกไว้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เอา เอาเอาเป็น กระจกนะครับมา ยึดแล้วก็กั้นไว้นะครับเนื่องจากจะโดนทำลายโดนคนมา ขีดเขียนนะครับ ท่านใดนะครับมีความรู้เรื่องการแกะแกะภาษานะครับเป็นภาษาของโบราณก็ลองมาอ่านกันดูได้นะครับซึ่งอยู่ที่ซุ้มประตูนะครับนี่ครับซุ้มประตูตรงนี้นะครับก่อนที่จะ เดินไปถึงตัวปราสาทประธานทางด้านโน้นนะครับอยู่ซุ้มประตูนี้เองนะครับคุณผู้ชมเดินเข้ามาก็ จะเห็นเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ เดินมาก็จะเห็นเป็นมีกระจกกั้นไว้แบบนี้นะครับลองมาอ่านลองมาตีความหมาย ลองมาแปลความหมายกันดูนะครับสำหรับอักษรขอมโบราณที่เป็นศิลา จารึกที่ วัด แห่งนี้นะครับวัดสระกำแพงใหญ่นะครับบริเวณของซุ้มประตู ปราสาทสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ